อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับทางช่องพีรพล The Bank Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมานะครับพูดคุยนะครับวิเคราะห์ นะครับเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยรุ่น Jas-39 Gripen นะครับเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพจีนอย่างชังดู J-10 นะครับว่าเครื่องบินไหนเนี่ยมีข้อดีข้อด้อยอะไรต่างกันยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์เนี่ยผมขอนำเสนอในส่วนของข่าวที่น่าสนใจทางทหารนะครับ โดยมีข่าวที่หลุดออกมานะครับจากเว็บไซต์ militaryleak.com นะครับยืนยันว่า กองทัพอากาศปากีสถานเนี่ยได้ยืนยันนะครับการสั่งซื้อเครื่องบินจู่โจมจากกองทัพจีนนะครับรุ่น ชังดู J-10 นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปากีสถานเนี่ยเป็นไม่กี่ประเทศนะครับที่ทำการสั่งซื้อนะครับโดยมีกำหนดการที่ประเทศจีนเนี่ยจะส่งมอบเครื่องบินชังดู J-10 เนี่ยให้กับปากีสถานเนี่ยน่าจะถึงทันเวลานะครับ น่าจะมาในวันที่ 23 มีนาคมนะครับซึ่งจะทันกับขบวนพาเหรดกองทัพของปากีสถานนะครับ โดยคุณราซีดอามัดเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยของปากีสถานเนี่ยกล่าวกับสื่อเมื่อปีที่แล้วว่านะครับ อย่างอินเดียเนี่ยเขาได้ซื้อเครื่องบินรบนะครับราเฟลจากฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ 25 ลำนะครับ ทำให้ ปากีสถานเนี่ยจำเป็นต้องหาซื้อเครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่าเพื่อมาใช้ในการคานอำนาจหรือมาไว้ต่อสู้ถ้าเกิดมีปัญหาในด้านน่านฟ้านั่นเองนะครับ โดยเฉิงตู J-10 เนี่ยหรือว่าชังดู J-10 เนี่ยครับ ถ้าจากนิยามของ NATO เนี่ยเขาจะตั้งชื่อเล่นให้มันว่า Firebird นะครับหรือว่านกไฟแหละมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่บางประเทศเนี่ยก็อาจจะเรียกมันว่าเป็นเจ้าดราก้อนนะครับหรือเจ้ามังกรก็คือมาจากจีนนะเนาะโดย J-10 เนี่ยจากข้อมูลทางเทคนิคที่หามาได้นะครับคือเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ใช้เครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์เดียวหรือ Single Engine นะครับสามารถปฏิบัติการได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการลาดตระเวนนะครับบินได้หลายสภาพอากาศนะครับผม ตัวเครื่องบินเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมือนกับเครื่องบินหลายๆประเทศทั่วโลกก็คือจะมีความเพรียวนะครับออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกนั่นเอง ถูกพัฒนาโดยบริษัท Chengdu Aircraft Design Institute นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทในเครือของประเทศจีนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดู เดี๋ยวเราจะไปดูเปรียบเทียบกันนะครับว่า เมื่อ J-10 เนี่ย สู้กับ Jas-39 ของเราแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันนะครับว่าข้อมูลเปรียบเทียบทางเทคนิคนะครับหมัดต่อหมัดเลยว่าเครื่องบิน Jas-39 ของกองทัพอากาศไทยนะครับถ้าต้องมาเจอกับเครื่องบินชังดู J-10 ของกองทัพจีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจากเว็บ avitia.net นะครับผมเขาวิเคราะห์ไว้เลยนะครับว่าถ้า Jas-39 เนี่ยมาเปรียบเทียบทางเทคนิคกับชังดู J-10 เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับจุดประสงค์ที่ผมเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็คือเนื่องจากประเทศจีนก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับประเทศไทยนะครับเกิดว่าในอนาคตเรามีความขัดแย้งขึ้นมาซึ่งก็ไม่แน่ซึ่งคงไม่เกิดหรอกนะครับแต่ก็เปรียบเทียบไว้ก่อนแล้วกันมา ถ้าเป็นค่าเปรียบเทียบในส่วนของ ค่าบำรุงรักษาในการบินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้เลยนะครับว่าชังดู J10 เนี่ยจะประหยัดกว่า Jas-39 นะครับ เพราะว่าชังดู J10 เนี่ยจะใช้ ค่าบำรุงนะครับประมาณ 4,800 US ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่กริพเพนของเราเนี่ยจะใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะครับ ประมาณ 7,800 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบแค่ค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของเทคโนโลยี BVR กันบ้างโดยรวมนะครับ BVR rating เนี่ยJas-39 นะครับ นำนะครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่า Jas-39 เนี่ยมันเป็นเครื่องบินรบที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศนะครับ อยู่ใน generation ที่ 4.5 นะครับ อยู่ที่ 80% ในขณะที่ชังดู J10 เนี่ยอยู่ที่ 75% นะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าชังดู J10 เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศจีนเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลโดยละเอียดมากนะครับ แล้วก็การปฏิบัติการรบจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีการเขาเรียกว่าอะไรนะการใช้งานจริงๆ เราเลยไม่ค่อยรู้ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยมีความจริงแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเป็นการเปรียบเทียบเชิงเทคนิคแล้วกัน ในส่วนของ Armament นะครับหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ติดมาเนี่ย กริพเพนได้คะแนนเต็ม 8 นะครับชังดูก็ถือว่าสูสีเลยนะครับ 7.5 ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ เทคโนโลยีโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 8.0 นะครับกริพเพนนำชังดูได้แค่ 7.5 แต่มันก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ มาในส่วนของความคล่องตัวกันบ้างนะครับ ความคล่องตัวเนี่ยกริพเพนได้ 9.0 นะครับ ชังดูได้ 8.6 เฮ้ยก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะ ถ้าเอาตามข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ทีนี้เนี่ยเพดานบินสูงสุดเนี่ยกริพเพนเนี่ยจะแพ้ของชังดูนะครับ แต่ที่เขาบอกมาก็คือกริพเพนเนี่ยจะทำได้ประมาณ 55 นะครับผม ในขณะที่ชังดูเนี่ยทำได้ 60 นะฮะ แต่มันก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันต่างกันนิดเดียวนะครับ ความเร็วเนี่ยถือว่าแปลกใจมากนะครับ ที่ชังดู J10 ทำได้เทียบเคียงกับของ Jas-39 เลยนะครับ อยู่ที่ 2 มัคเหมือนกัน ในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับ Jas-39 นะครับขออภัยทำได้ดีกว่านะฮะ แล้วก็แล้วแต่เนี่ยจาก aviator.net เนี่ยเขาก็บอกไว้เลยว่าโดยรวมเนี่ยเขาให้ทุกอย่าง very good เหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของเทคโนโลยี BVR Beyond Visual Range กันบ้างนะครับ ของ Jas-39 เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีของ NATO นะครับ ก็คือเป็นของ NATO นั่นแหละ ในส่วนของชางดูเนี่ยจะเป็นของจีนอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้ว อ่ะตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูในส่วนของอาวุธปืนหลักกันเลยนะครับ Jas-39 เนี่ยจะใช้อาวุธปืนนะครับขนาด 27 มิลลิเมตรนะครับ ในขณะที่ของจีนเนี่ย ใช้อาวุธปืนกลแบบ 23 มิลลิเมตรนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Jas-39 เนี่ยมีอัตราการยิงต่อนาทีเนี่ยที่น้อยกว่าของชางดู J10 นะครับ โดยชางดู J10 เนี่ยสามารถยิงได้ถึง 3,600 นัดต่อนาทีนะครับ ในขณะที่ Jas-39 เนี่ยยิงได้แค่ 1,700 นัดต่อนาทีนะฮะ อันนี้เนี่ยก็ถ้าพูดถึงความเร็วในการยิงชางดูชนะ แต่พูดถึงขนาดของลำกล้องปืน Jas-39 ชนะไปนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ Dogfight Rating นะครับในภาพพูดถึงโอกาสในการชนะจริงๆเนี่ยก็ต้องให้ Jas-39 อยู่ดีนะครับเว็บนี้ให้ Jas-39 สูงถึง 74% นะครับในขณะที่ของจีนเนี่ยให้แค่ 58% นะครับ มาดูในส่วนของขนาดลำตัวเครื่องบินกันบ้างนะครับ เมื่อวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยชางดู J-10 ของจีนเนี่ยจะมีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่านะครับทุกอย่างเนี่ยจะใหญ่กว่าของ Jas-39 หมดเลยนะครับ ก็ต้องถือว่า Jas-39 เนี่ยข้อดีของมันก็คือเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กนะครับสามารถทำการบินขึ้นลงในรันเวย์ที่ไม่ยาวได้นะครับ ถ้าถามผมนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ย ชอบหรือว่าเชียร์ให้ซื้อเจ้าไหนผมก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเชียร์ให้ซื้อ Jas-39 นะครับเหตุผลก็ดังต่อไปนี้นะครับ เหตุผลที่ผมเชียร์ให้ซื้อ Jas-39 นะครับ Gripen มากกว่าชางดู J-10 นะครับมากกว่าคืออะไรนะครับเพราะว่าจะมีคนถามด้วยแหละว่าทำไมเราไม่ลองซื้ออาวุธจากจีนบ้างอะไรเงี้ยเครื่องบินอะไรเงี้ยนะผมจะมาอธิบายในมุมมองของผมนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้อคติกับเครื่องบินชางดู J-10 นะครับ แต่ผมก็เชียร์ Jas-39 Gripen อยู่ดีเพราะอะไรนะครับอย่าลืมนะครับว่า Jas-39 Gripen เนี่ยมีการใช้งานในหลายประเทศนะครับยกตัวอย่างอย่างกองทัพอากาศของแอฟริกาใต้นะครับก็สั่งการเครื่องบินทำการสั่งซื้อเครื่องบินJAS Gripen ขอไปครับ Jas-39 Gripen เป็นจำนวนถึง 26 ลำนะครับ แล้วกองทัพอากาศไทยเนี่ยก็ซื้อตอนแรกเนี่ย6ลำนะครับแล้วก็สั่งซื้อในรอบที่2อีก6ลำต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าประเทศกองทัพอากาศของฮังการีเนี่ยก็ซื้ออีก14ลำนะครับเป็นการเช่าซื้อนะฮะ แสดงให้เห็นเลยว่ามีหลายประเทศเนี่ยที่ทำการซื้อ Jas-39 Gripen ก็เป็นการการันตีทางด้านเครดิตว่าเครื่องบินเนี่ยมีประสิทธิภาพนะ นอกจากนั้นนะครับสถาบันนักบินทดสอบของอังกฤษนะครับ Empire Test Pilot School เนี่ยของประเทศอังกฤษนะทำการสั่งซื้อเครื่องบิน Jas-39 Gripen เพื่อใช้ในการฝึกบินให้กับนักบินใหม่ของสถาบันอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าขนาดสถาบันนักบินของอังกฤษเนี่ยยังซื้อ Jas-39 Gripen เนี่ยไปใช้ในการฝึกสอนนักบินก็ต้องบอกได้เลยว่ามันก็ต้องเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงนะครับไม่งั้นประเทศอังกฤษเนี่ยคงไม่ซื้อไปนะฮะ เรามาดู J-10 ของชางดู J-10 ของจีนนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าชางดู J-10 ของจีนเนี่ยข้อมูลเทคนิคมันน้อยนะครับน้อยมากๆแล้วก็การใช้งานจริงๆไม่ค่อยมีการเปิดเผยเท่าไหร่รวมไปถึงปากีสถานเนี่ยซื้อจากจีนก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศที่ใกล้ชิดกับจีนอยู่แล้วแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ สหรัฐมานะครับการที่ปากีสถานเนี่ยจะไปซื้ออาวุธจากสหรัฐหรือว่าซื้อจากตะวันตกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เขาจะขายให้ก็เลยต้องซื้อจากจีนหลักๆนะครับไม่ก็รัสเซียนี่แหละ โอเคครับแต่ก็สรุปแล้วคือผมเชียร์ Jas-39 Gripen นะครับ คิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสวัสดีครับ